สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับเหรียญหล่อแซยิดหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนหนึ่งในเหรียญหล่อระดับตำนานที่สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2477 เหรียญนี้จะสร้างขึ้นในโอกาสพิเศษ เพื่อเป็นที่ระลึกในงานแซยิดหรือวันครบรอบอายุของหลวงปู่รอดพระเกศอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองสมุทรสาคร พิมพ์ทรงของเหรียญจะเป็นซุ้มเรือนแก้วแบบโบราณด้านหน้าหล่อเป็นรูปเหมือนหลวงปู่นั่งสมาธิเต็มองค์รายละเอียดเข้มลึกสวยคมสะท้อนศิลป์ยุคเก่าอย่างชัดเจน จุดสังเกตเหรียญแท้ให้ดูดังนี้ครับ เหรียญหล่อแท้จะต้องมีรอยตะเข็บหล่อที่ขอบเหรียญบางจุดโดยเฉพาะด้านข้างหรือหลังซุ้มเรือนแก้ว เนื้อโลหะจะมีลักษณะเก่าแบบธรรมชาติมีความหยาบเล็กน้อย และมีรอยพรุนเล็กๆตามสไตล์การหล่อโบราณ ใบหน้าองค์หลวงปู่จะไม่คมจัดแบบเหรียญปั๊มแต่จะมีเสน่ห์ของงานหล่อคือนูนเด่น แบบนิ่มนวลแต่มีน้ำหนักสายตา อักขระตัวหนังสือที่เขียนว่าพุทธคุณวัดบางน้ำวน ต้องดูลายมือโบราณเป็นเอกลักษณ์ไม่คมจัดไม่ตื้นเกินไป ด้านล่างสุดของเหรียญมักจะมีรอยเบ้าหล่อหรือร่องน้ำหล่อที่ยังคงติดอยู่เล็กน้อยเป็นธรรมชาติของเหรียญหล่อจริงในยุคต้น เหรียญหลวงปู่รอดรุ่นแซยิด 2477 นี้ไม่เพียงแต่เป็นของหายากแต่ยังเปี่ยมไปด้วยพุทธคุณในด้านเมตตามหานิยมคงกระพันและแคล้วคลาด เหรียญแท้แทบไม่ต้องพูดเยอะครับคนในสายรู้ดีว่านี่คือหนึ่งในเหรียญหล่ออมตะที่ควรค่าแก่การสะสมอย่างยิ่ง ขอขอบคุณภาพพระแท้ อาจารย์เก่งคลองขวาง